ำประกันชีวิตมาก่อนนะแล้วก็เปิดร้านเสริมสวยด้วยนะคะมาเป็นสิบปีเลยแหละแล้วก็ตอนนี้นะก็ยังเป็นผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายของบริษัทประกันด้วยนะคะคือประกันทำมายี่สิบปีแต่ว่า อยากรู้ไหมคะว่าทำไมนะคะท่านเนี่ยถึงได้มา ทานไฟโตเทโรเอสนะคะท่านมีปัญหาสุขภาพอะไรยังไงแล้วทานแล้วเนี่ยก่อนทานกับหลังทานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะฟังจากปากของท่านกันเลยดีกว่าค่ะทุกท่านค่ะกดหัวใจกดไฟรัวๆมาเลยค่ะต้อนรับแม่ลินดานะคะคุณลินดาเบญจคารค่ะเรียนเชิญค่ะแม่ลินดาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านประธานทั้งของทั้งสองท่านและผู้บริหารทุกทุกท่านนะคะและสมาชิกทุกท่านทั้งคนใหม่และคนเก่าค่ะ ค่ะอ่าที่ทุกคนขอบคุณนะคะ อ่าคุณแม่ลินดาขอขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ได้ตัดสินใจเข้ามาทานไฟโตเทโรเอสของบริษัทเอเดนนะคะ ถ้าเราวันนั้นถ้าไม่ตัดสินใจ เข้ามาฟังหรือว่ามาเรียนรู้ คุณแม่ลินดาคงจะไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มนุษย์สามล้านค่ะขอบคุณตัวเองขอบคุณที่ตัดสินใจที่ว่า เออจริงๆแล้วอ่าตอนที่เข้ามานะคะเข้าด้วยจากหัวเข่าเสื่อมค่ะ อ่าช่วงนั้นเข้ามาสมัครปุ๊บก็หกสิบกล่องเลยค่ะเลยก็ได้ไปเที่ยวมาเลค่ะได้ไปเที่ยวมาเลถ้าคนรุ่นที่ไปเที่ยวมาเลก็จะเห็นสภาพคุณแม่ลินดาเดิน เดินแบบขากระเปกกระเปกดูเอ่อเขาเรียกว่าทุเรศมากถ้าคิดแล้วคนเรามันสวยและเดินแบบขยเยกขยเยกเดินอ่าตูดเบี้ยวอะไรเนี่ยค่ะเพราะเวลาการเดินมันเสียดสีมากค่ะเลยก็ก่อนจะมาทานของไฟโตนะคะคุณแม่ลินดาทานมาทุกยี่ห้อเมื่อก่อนนะคะไม่สันทัดเรื่องอาหารเสริมไม่ชอบไม่อะไรไม่ทานเพราะนึกว่าตัวเองกินอาหารห้าหมู่แล้วไม่ต้องมานั่งทานอีกแต่ดันมาหัวเข่าเสื่อมค่ะหัวเข่าเสื่อมเลยก็ต้องสรรหา อาหารเสริมเพราะไปทานยาที่โรงพยาบาลก็ไม่หายก็ทานไปทานมาก็จะเป็นโรคกระเพาะเพราะมันกัดกระเพาะมากค่ะเลยก็ ทานทุกยี่ห้อวันหนึ่งประมาณสิบกว่าเม็ดอะค่ะ หมดไปประมาณเป็นแสนฉีดหัวเข่าเรียบร้อยแล้วก็ไม่หายหมื่นกว่าบาทค่ะแล้วก็มาเจอไฟโตมาเจอไฟโตนะคะก็เข้ามาผัดและมาเจอ คนในไฟ บริษัทเอเดนค่ะมาเจอพี่ยาวันนั้นนะคะมาพี่ยาพี่ยาตอนที่ไปไปเที่ยวมาเลเขามาพูดกันออกมาแชร์กันและเขาบอกว่าเนี่ยเขาทานเมื่อก่อนเขานั่งรถบัสไม่ได้เขาใส่เสื้อผ้าไม่ได้